สวัสดีค่ะ ชื่อปูนานะคะวันนี้ก็จะมา review กระเป๋าสตางค์2ใบล่าสุดที่ตัวเองเพิ่งซื้อนะคะหลังจากที่เป็นคนบ้าดู review เนาะของคนอื่นหลายๆวิดีโอแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะทำวิดีโอ review ของที่เราเพิ่งซื้อมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนอื่นบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีกระเป๋าหลุยส์วิตตองวิกตอรีนนะคะ เป็น canvas แล้วก็ใช้มันมาประมาณ 4-5 ปีนี่แหละค่ะ แล้ว เมื่อปีที่แล้วสังเกตว่าตรงขอบยาแนวมันเริ่มแตกนะคะ ก็เลยตัดสินใจขายดีกว่า ที่จะเอาไปซ่อมที่ร้านนะ เพราะเราก็ใช้มาพอสมควรละ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแนวบ้าง แล้วตอนนั้นก็คิดว่าหลุยส์วิตตองวิกตอรีนมันค่อนข้างจะมีความหนาสำหรับการใช้งานในกระเป๋ามินิของเรานะคะ ก็เลย หากระเป๋าสตางค์ใบใหม่ เจอใบนี้ค่ะ เป็น แซงโลรองนะคะ two fold wallet ก็คือเป็นกระเป๋าสตางค์2พับเนาะ ก็คือสำหรับตัวหลุยส์วิตตองวิกตอรีนก็คือมันเป็น3พับ แต่นี่คือ2พับ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะ เล็กกว่า ใบเก่าที่เรามีนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานคล้ายๆกันก็คือมี card slot 8ช่องนะคะ แล้วก็มีบิล2ที่ใส่บิล2ช่อง มีที่ใส่ธนบัตรช่องหนึ่ง มีที่ใส่เหรียญ ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันเลยกับหลุยส์วิตตองวิกตอรีนนะคะ เพียงแต่ว่า มันเป็น3พับ เป็น closure 3พับ แต่ว่าอันเนี้ย2พับ ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ เมื่อเดือน พฤศจิกาของปีที่แล้ว ก็คือหลังจากนั้นก็คือใช้มาโดยตลอด happy มาก ตอบโจทย์มันเล็กกว่า <laughs> ใบเดิม แล้วก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่เราต้องการใช้ก็คือมี card มีอะไร ที่ใส่ card ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ส่วน คุณภาพหลังจากการใช้ไป 6-7 เดือนนะคะ ส่วนที่เป็นหนังยังไม่มีรอยถลอกใดๆนะคะ ส่วนที่เป็นโลโก้สีของโลโก้สีของโลหะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รอยเย็บก็คือยังไม่หลุดลุ่ยใดๆทั้งสิ้นทั้งด้านขอบเอง ตัวขอบเองก็ยังคือแบบ มาเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่ซื้อมาเลยนะคะ จะมี สิ่งเดียวที่สังเกตว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วก็คือส่วนที่เป็นซิป โลหะส่วนที่เป็นซิปของโลหะซิปนะคะ จะมีรอยถลอกลอกไปนิดนึง ซึ่งก็ไม่ได้หมายนะคะไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน เพียงแต่ว่าสำหรับใครอาจสำหรับ <laughs> บางคนอาจจะมีความรู้สึก annoy นิดนึงเนาะสีมันลอกไปเนาะแต่เรารู้สึกว่ามันยังโอเคนะคะ ในตัวส่วนที่เป็นใส่ card ก็แน่นมากนะคะ ไม่หลุดเลย ใส่ธนบัตรเองก็เช่นเดียวกัน ค่อนข้างจะดึงออกยากด้วยซ้ำแต่เราชอบโดยส่วนตัวคือเราชอบเพราะว่ามันดู safe มันทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน safe อะส่วนช่องที่เป็นเหรียญก็คือไม่ควรจะใส่เหรียญมาก เพราะว่าอาจจะทำให้รูปทรงของกระเป๋าเสียทรงเนาะโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วช่องนี้อาจจะใส่ไว้เหรียญ2เหรียญไว้สำหรับจำเป็นเวลาเราไปซูเปอร์มาร์ทแล้วต้องใส่เหรียญเพื่อที่จะเอา shopping cart ออกมาใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ สามารถใส่ได้ในกระเป๋ามินิเอาที่ของเรามีก็คือเป็นมินิรูเนาะใส่ได้ แล้วก็หนาอะไรก็คือโอเคเลย ความหนาใส่ได้อยู่ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เป็นมินิของเราที่ใช้อยู่บ่อยๆ ก็คือเป็น Chanel Mini เนาะก็ยังใส่ได้อุ๊ยยังเวลาเก็บกระเป๋านะต้องใส่พวก airbag เข้าไปนะคะเพื่อกันไม่ให้กระเป๋าเสียทรงเนาะอ่ะนี่ก็ยังใส่ได้แบบคือยังมีช่องว่างเยอะพอสมควร แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ บางทีเรามีของใช้มากขึ้นแล้วเราก็อยากจะลดขนาดกระเป๋าสตางค์เราให้เล็กลงนะคะ ก็เลยคิดจะไปถอยกระเป๋าสตางค์ compact ไปอีกใบหนึ่งนะคะ ก็ไปส่องหลุยส์วิกตองอีกแล้ว แต่อยากได้เป็นแบบ zippy นะ แต่ว่าหลุยส์วิกตองดูขนาดแล้วมันก็ไม่ได้ต่างจากหลุยส์วิกตองวิกตอรีนที่เคยมีนะ คือไซส์มันค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันสำหรับzippy wallet ก็เลยได้ใบนี้มาแทนนะคะ เป็นของ Chanel ซึ่งมีขนาดเล็กกว่านะคะ เปรียบเทียบกับYSL ก็คือมันเล็กกว่ามัน compact กว่านะคะ ตอนที่ไปที่ช็อปก็คือโชคดีมากที่เจอใบที่เป็นสีดำแล้วก็ทาง SA ก็ offer มาสีเดียวกับกระเป๋าให้มัน match กัน แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าถ้าเราซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีอ่อนนะ เวลาเราใส่ไปในกระเป๋า มันอาจจะไปเสียดสีกับสิ่งของอื่นๆทำให้กระเป๋ามีรอยหรือการเปลี่ยนแปลงของสีได้ง่ายกว่ากระเป๋าสีดำนะ ก็เลยตัดสินใจเอาสีดำมานะคะ ซึ่งจริงก็ match กับกระเป๋าChanel อีกใบหนึ่งที่มีเป็นจัมโบ้นะคะ สีดำ grain เหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ ในส่วนของใบนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาเดือน มีนานะคะ ใช้ไปค่อนข้างจะน้อยก็คือ Grab รีบเวลาจะไปซูเปอร์คือเอาการ์ดเอาตังใส่ไป เนี่ยค่ะ เอาตังเอาการ์ดแล้วก็เอาเหรียญ ใส่ไปแค่นี้แล้วก็ไป ก็คือถือว่าใช้น้อยมาก แต่ หลังจากที่ใช้งานไปตั้งแต่มีนา ไม่น่าจะถึง 20 ครั้งอะตีว่า 20 ครั้งเนาะ รู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลงของตัวกระเป๋าก็คือส่วนที่เป็นผ้าค่ะ เห็นไหมเอ่ย ส่วนที่เป็นผ้า รอบซิปมันมีการ มันเป็นขุยอะค่ะ เห็นไหมเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราเพิ่งซื้อมาเอง ทำไมมันเป็นขุยเร็วจัง รู้สึก เอ็นนอยนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็โอเคไม่มายแหละ เพราะว่าเราก็ใช้แต่แบบแค่รู้สึกว่า เราจ่ายมัน เยอะเยอะกว่าใบนี้ด้วย ใบนี้เราซื้อมา360 375 ยูโรนะคะ ถ้าจำไม่ผิด 365 375 ส่วนใบนี้เราซื้อมาประมาณ 400 440 ยูโร คือมันแพงกว่า ไซส์เล็กกว่า โอเค เข้าใจว่าไซส์เล็กกว่าอาจจะการตัดเย็บอาจจะยากกว่าหรือยังไง แต่ว่าคุณภาพมันคุณภาพมันไม่โอเคอ่ะ มันรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย อยากให้เห็นจังเลยว่ามันเป็นขุยอะค่ะ ก็เลยรู้สึก ผิดหวังเล็กๆนะคะ ก็โอเคไม่เป็นไร ในเมื่อเราซื้อมาแล้วเราใช้แล้วก็เราก็ยัง happy กับมัน มันมีแบบ ยังไงล่ะ ลักษณะที่เราต้องการนะ เนี่ยค่ะ สองใบ ก็หวังว่าการ review นี้อาจจะเป็นการ review เล็กๆที่ ช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์นะคะ ส่วนตัวเราชอบดู review ของหลายๆคนมากเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้ ว่างเนาะ ก็เลย มาทำ review งูปลาให้เพื่อนๆดูนะ คะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ ถ้าว่างๆ มีคนไลค์เยอะๆ ก็อาจจะมา review อย่างอื่นที่มีอยู่ในกลุ่มนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าหวังว่าเนาะ สวัสดีค่ะ